วันนี้เราจะมาทำ มาม่าร้อนกันนะครับรสอะไรครับ
ชาบูน้ำดำเหรอ
เริ่มกันเลย
ฉันเตรียมมาให้แกะนี่ก่อนนะ
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
ตัวทำความร้อนปะ ตัวทำความร้อน อะไรต่อ
เราเทน้ำระวังเลยเทน้ำให้เสมอขอบข้างล่างนะครับ พอ เอาดู ต้องรอก่อนครับให้ทำปฏิกิริยากับน้ำก่อน วาง แล้วเติมน้ำ พอ เยอะไป ใส่น้ำปูนก็ได้
เดี๋ยวมันก็แห้ง อ๋อชาบูน้ำดำมันก็ไม่มีรสชาติเหรอเนาะ
ใช่ปะ
อืม จ้าจ้ะ
เข้าแล้วป่ะ กี่นาทีได้ครับ
ที่เราดูกันนะเท่าไหร่วะ5ถึงเท่าไหร่
กี่นาทีนะครับ
รอประมาณ5 ถึง 10 นาทีนะคะแล้วก็จะได้กินชาบูน้ำดำถ้วยร้อน
ขอตัดเวลาไปอีก5 นาทีข้างหน้าเลยครับจุ๊บ เรามาดูกันครับครบ6 นาทีแล้วครับมาดูกันว่าเส้นเป็นยังไง ว้าว ยังร้อนอยู่นะครับเดี๋ยวมาชิมกัน เขาบอกว่ารสชาติจะไม่อร่อยเท่าหม่าล่านะครับ อันนี้เป็นรสน้ำดำ น้ำโคลนนั่นนะครับคือว่า
ชาโค
เดี๋ยวจะให้น้องสาวผมกินโชว์นะครับ ว่ารสชาติเป็นไง
กลิ่นหอม เหมือนซอส
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
จืดๆหวานๆอ่ะ ไม่มีรสชาติอะไรเลย
ไหนชิมมั้งดิ
จืด
ผมชิมเองดีกว่า ให้น้องสาวชิมไม่ได้เรื่องเลย
ลวกลิ้นกู
คือจืดๆแต่ว่าหอมสาหร่าย บางๆ เราเป็นตัวช่วยครับ เรา ใช้ เครื่องปรุงของยำๆนะครับ ต้มยำกุ้ง แล้วมาดูกัน
อ้าว
ว้ายจบแล้ว จบแล้ว จบแล้ว ใส่ไปเลยปะรวมไปเลย นั่นแหละ ใส่ไปเลยเส้นมันใส่ด้วยเลยจบไปทีเดียวเลยกินด้วยกันเนี่ย อะไรครับเนี่ย นี่ก็เป็นซองเห็นได้ปรุงเรียบร้อยแล้ว มาปิดฝา รออีกพักหนึ่ง แล้วเรามาดูกันอีก3 นาทีนะครับท่านผู้ชม เจอกัน จุ๊บๆครบ3 นาทีเรามาดูกันโอ้โห น่ากินจังรสชาติเป็นยังไงครับเนี่ย
ต้มยำผสมกับ น้ำดำ หนูว่าอร่อย
ชิมน้ำก่อนเลยเป็นไง
แต่ว่าเส้นเยอะไป อร่อย อันนี้อร่อยของจริง
นี่กูชิมบ้างเดี๋ยว คือ อร่อยจริงอ่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับกินก่อน จบ คำนึงอีกคำนึง
ร้อน
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยมาก แต่ว่าร้อนมาก เหมือนกัน ซดน้ำซดน้ำ อร่อย พอแล้วมั้ง